สวัสดีครับวันนี้เรามาร้าน เค้กหน้าบ้านเรา กัน
ปั่นจักรยานกันมาเลยเนาะสองคน
ใช่
ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับนู้น
ใช่ แต่ไม่ได้ปั่นข้ามจังหวัดมานะ
อืม เราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
มีฟรี Wi-Fi ด้วย
ใช่แล้วก่อนก่อนที่จะเข้าไปดูของกินดู นี่ค่ะครับนี่ ว้าว กระบองเพชรก็งดงามไม่แพ้
มีกระกระบองเพชรกลมด้วย กลมมากเลย มี อะไรไม่รู้อ่ะเป็นตุ๊กตาไล่ฝนหรือเปล่า
ข้าวหมากนี่แม่หวานต้องชอบกินแน่เลย แม่หวานชอบกินเอา
จะมีส้มช็อกค่ะแล้วก็บราวนี่
ช็อกโกแลตสองแล้วก็
ฝั่งนู้นจะเป็นใบเตยกับวานิลาค่ะ
ช็อกโกแลตสองเค้กไข่หนึ่งแล้วก็ส้มหนึ่ง
ว่าครับไม่มี
ครับ
ช็อกสองนะคะ
ถูกครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอมยิ้มกันนะอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือหม้อเตาแก๊สฝา กระบวยอันนี้แล้วก็อันนี้น้ำอันนี้น้ำตาลแล้วก็ถ้วย ขั้นแรก เปิดฝาของน้ำตาล ใช้กระบวยตักน้ำตาลสองช้อนครึ่งแก้ว หลังจากนั้นเราจะเอาน้ำมา ใส่ถ้วยกัน หนึ่ง แล้วก็เทลงไปในถ้วยนิดนิดนึง แค่นี้ เท่านั้น เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ แค่ก้นถ้วยเท่านั้นถ้าใส่น้ำเยอะก่อนไปเราก็ เราก็จะได้อมยิ้มที่รสชาติแย่มากแถมแข็งตัวนานด้วย
ครับ
กินไม่ได้ด้วยซ้ำใส่น้ำใส่อันนี้ใส่น้ำเข้าไป หลังจากนั้นปิดฝา ครับแล้วก็เปิดเตาแก๊ส ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วน้ำน้อยมันก็เลยเดือดเดียวเดือดเร็วนะครับ
ป๊าป๊าจะนั่งยังไงอ่ะ
เอาน้ำเอานะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำตาล
มัน ก็นี่อ่ะ
อืม
ใส่น้ำตาลลงไป
ไม่โยนละ
อืม
อ้าว
แล้วก็ใช้ใช้กระบวยคน
มันมันมันอยู่เรื่อยเนี่ย ลงลง มองไม่เห็นอ่ะ
มา
ใส่อีกเหรอ
ปรุงก่อน เดี๋ยวรอเวลา
อะไรอยากลง
เราก็สิน้ำมันน้ำน้ำเราก็เดือดพอแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องใช้สีผสมอาหารนะครับ เทลงไป หลังจากนั้นก็ใช้ส้อม คนมัน
มาของดูหน่อย